เออถ้าช่างเขารีโนเวทเสร็จเนี่ยผมต้องเข้ามาเพื่อที่จะมาถ่ายทำคลิปนะอันนี้เบื้องต้นนะบังเอิญเจ้าของทรัพย์เนี่ยผมได้มีโอกาสได้คุยอ่าทีนี้เดิมเจ้าของทรัพย์เขาแจ้งว่าถ้ารีโนเวทแล้วเนี่ยเขาต้องการจะปล่อยเช่าอ่าทีนี้ผมก็บอกโอ้ยถ้าปล่อยเช่าเนี่ยผู้เช่าเนี่ยไม่ดูแลของให้เราอะถ้าเกิดว่าตัดสินใจขายคือขายเลยอ่าแล้ววันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่ทาทุ่งหลวงนะเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยลูกค้ามาชมในส่วนของสวนลำไยก็ได้มีโอกาสเข้ามาที่บ้านหลังนี้นะช่างกำลังทำงานเลยเนี่ยนะเออผมเองผมก็ไม่อยากจะไปรบกวนช่างนะนี่นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่างานเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเข้ามาเอ่อทำคลิปอีกครั้งหนึ่งอ่าเนี่ยนะฮะลักษณะบ้านโอ้ยอมรับว่าบ้านกว้างมากนะท่านผู้ชมเออที่เห็นด้านหน้าเนี่ยเป็นห้องครัวห้องเก็บของแล้วก็ห้องน้ำด้านนอกนะส่วนด้านในเนี่ยมีห้องน้ำนะแล้วก็ห้องนอนน่าจะประมาณสองห้องนะท่านผู้ชมนะ นี่นะกำลังทำกำลังรีโนเวทนะ เนี่ยนะยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเอ่อ บ้านเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเข้ามาเพื่อจะเก็บภาพฝากท่านผู้ชมอีกครั้งนะสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับก็ลองติดตามในส่วนของบ้านนะว่าถ้าเกิดทำเสร็จแล้วเนี่ยราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะเพราะว่าเจ้าของทรัพย์เนี่ยก็ยังไม่ได้แจ้งมาว่าจะให้ขายประมาณไหนนะเพราะว่าเอ่อที่สำรวจดูเนี่ยมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดแล้วก็ในส่วนของลำไยภายในแปลง หนึ่งต้นสองต้น สามต้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ อ่าก็จะเป็นพืชผักสวนครัวเนี่ยนะ มีหัวขานะตรงนี้น่าจะเป็นมะปรางนะท่านผู้ชมนะ นี่นะแล้วก็ตรงนี้ เออเป็นน้อยหนาเนี่ยนะ อันนี้ก็น้อยหนานะท่านผู้ชมนะ อ่าส่วนด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนลาดยางสองเลน แล้วก็ด้านหลังเป็นวิวภูเขาส่วนหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกนะท่านผู้ชมนะ